นาดำ ถามมาตอบได้ การทำนาดำ แก้ปัญหาวัชพืชได้ดีกว่าจริงไหม
จริงจริงครับ
จริง
จริง
จริงสิ
จริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นาดำแก้ปัญหาได้จริงครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอบเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ ชักน่าสนใจแล้วสิครับ
การดำนาแก้ปัญหาวัชพืชได้จริง จริงแท้แน่นอนครับ <laughs>
รวมถึงเกษตรกรที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือพี่ประยูรแตงทรัพย์ เกษตรกรผู้ผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวส่งขายทั่วประเทศ และที่พี่ประยูรกล้าการันตีว่าการทำนาดำแก้ปัญหาวัชพืชได้ดีกว่าจริง ก็เพราะพี่ประยูรเคยทำทั้งนาดำและนาหวานมาแล้วนั่นเองครับ
แต่ก่อนเนี้ยก็ทำนาหวาน ปัญหานาหวานที่สร้างความเสียหายกับชาวนาก็คือ ข้าววัชพืช หรือที่ว่าชาวนาเรียกว่าข้าวดีดข้าวเด้ง จะมีลักษณะคล้ายข้าวมากที่สุด กินได้เหมือนกันทุกอย่าง แต่ตอนออกรวงมามันจะร่วงก่อนที่จะได้เก็บเกี่ยว ผลผลิตมันก็เลยตกต่ำไปด้วย แต่ถ้าหวานมันควบคุมไม่ได้ เพราะวางหวานไปปุ๊บหวานปุ๊บก็ต้องปล่อยน้ำให้แห้ง พอน้ำแห้งข้าวดีดมันก็ขึ้นมาพร้อมกับข้าวดี มันก็เลยแก้ปัญหาไม่ได้ ถ้าหากว่าเราจะหนีข้าววัชพืชให้ได้ ก็มีทางเดียวก็คือปักดำ เพราะว่าถ้าดำแล้วเราดูแลได้ เราควบคุมได้ ถ้าดำปุ๊บก็ใช้น้ำนี่แหละควบคุมวัชพืชยังไม่ให้ขึ้น มันก็ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำนาดำเนี่ยเราทำเป็นแถวเป็นแนว ถ้ามันมีวัชพืชขึ้นมา หรือว่าข้าวดีดขึ้นมาเนี่ยเราสามารถถอนออกได้เลย อันนี้อันนี้จะเป็นข้าวดีด เป็นข้าวดีดนี่นี่ข้าวดีดครับ นี่ข้าวดีดที่ที่ที่จะขึ้นมา คือถ้าเราทำนาดำเนี่ยมันจะเก็บออกง่าย ที่นอกแถวนอกกอคือวัชพืชทั้งหมด เนี่ย ถ้านอกแถวนอกกอไม่ใช่ข้าวที่เราต้องการ ส่วนใหญ่มันมีไม่มากไร่ยังจะมีไม่เกินสองจุดสามจุดแค่นั้นเองเนี่ยง่ายๆเลยครับ ก็อีกเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องแสงแดดครับ นาดำเนี่ยข้าวจะได้รับแสงแดดได้ส่งถึงโคนต้นเลย พอแสงแดดมันส่องถึง ข้าวก็ได้รับสารอาหารเพียงพอ
การทำนาดำนี่มีประโยชน์มากกว่าที่คิดจริง ๆ นะครับ ทั้งแก้ปัญหาตัวฉกาจอย่างข้าวดีดข้าวเด้งแล้ว ยังทำให้ข้าวคุณภาพดี จากการได้รับสารอาหารที่เพียงพออีกด้วย แต่ผมเชื่อเหลือเกินครับ ว่าข้อดีไม่ได้มีแค่นี้อย่างแน่นอนครับ
การทำนาดำอะลดต้นทุนลดการใช้ปุ๋ยไป อย่างน้อยๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คือถ้าเกิดเราทำเป็นนาหวานอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ แต่ถ้าทำนาดำตอนนี้ผมใช้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า แต่ไม่เกิน สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่
โอ้โห ลดปุ๋ยไปเยอะขนาดนี้ แล้วคุณภาพข้าวมันยังได้อยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ก็เพราะว่ามันมีแต่ข้าวทางนั้นอะที่มันได้กินอะมันไม่มีหญ้า มันก็เลย ประหยัดปุ๋ยลงมา แล้วก็ส่วนต่างระหว่างนาหว่านกับนาดำนะนาหว่านจะใช้ข้าวปลูกประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลต่อไร่ แต่ทำนาดำเราจะใช้แค่ สิบสอง กิโลถึง สิบสอง กิโลครึ่งต่อไร่ ทำนาดำมันจะได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบ ถังต่อไร่ ผลผลิตมันดีกว่าเยอะ ถ้าผลผลิตมันเพิ่มขึ้น มันก็คือต้นทุนที่ลดลง ที่สำคัญก็คือถ้าเราดำเป็นนาดำปุ๊บ มันสามารถแปลไปขายเป็นเมล็ดพันธุ์ได้ มันเหมือนกับเรากำไรคูณสอง
วัชพืชเนี่ยเขาจะมีความเก่งกาจระบบรากการเจริญเติบโต เวลาเราใส่น้ำใส่ปุ๋ยเข้าไปให้กับข้าวเนี่ยวัชพืชเขาจะแย่งไปก่อนเลยฉะนั้นการปักดำเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องวัชพืชเพราะว่าเราปลูกข้าวในระบบที่ต้นข้าวโตแล้วยี่สิบกว่าวันเนี่ยมันก็คือขั้นตอนแรกที่เราจะไปแข่งกับวัชพืชเพราะว่าวัชพืชเนี่ยเขาอยู่ในรูปแบบของเมล็ดเนาะมันหมายถึงว่าเราก้าวล้ำวัชพืชไปละหนึ่งขั้นตอนแล้วเวลาเราปักดำไปเนี่ยเรามีระบบเป็นแถวเป็นแนวทำให้เราจัดการต้นวัชพืชได้ง่ายแล้วก็ระยะห่างระหว่างต้นระหว่างแถวเนี่ยมันคือตัวส่งเสริมให้ต้นข้าวเนี่ยเขาสามารถแตกหน่อแตกกอขยายข้างออกมาได้เยอะฉะนั้นเวลาที่เขาเจริญเติบโตแบบแข็งแรงเนี่ย การต้านทานโรคต้านทานแมลงก็ไม่มีปัญหาเมื่อต้นข้าวมันแข็งแรงเนาะผลผลิตมันก็จะได้ดีเต็มประสิทธิภาพ
แต่ก่อนนี้ที่ผมเคยดำก็คือใช้แรงงานคน ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์ มันเป็นต้นทุนที่ว่ารับไม่ไหว แต่ตอนนี้มีรถดำ อย่างรถดำนาเนี่ยใช้มาตั้งแต่ปี ห้าสอง มันถามว่าตอบโจทย์ไหมหรือตอบโจทย์เราเลยละ ถ้าเราใช้คนดำมันก็ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าค่าใช้จ่ายมันสูงกว่าเยอะ เพราะวันหนึ่งรถดำนาวันถ้าเป็นนั่งขับเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ไร่ต่อวัน ใช้คนงานแค่เต็มที่ก็ประมาณสามคน ใช้เวลาที่น้อยกว่า น้อยเยอะเลย แต่ก่อนใช้คนนะ ถ้าขนาดนี้ต้องใช้คนงานอย่างน้อยประมาณ สามสิบ คน ต่อหนึ่งวัน และค่าใช้จ่ายสูงกว่าอีกมหาศาลเลย
เรื่องราวทั้งหมดที่เราได้นำเสนอไปในคลิปนี้นะครับ เราหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเกษตรกรทุกท่าน และหากใครที่มีปัญหาเรื่องข้าววัชพืช มีข้อมูลหรือเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการแก้ปัญหาวัชพืช การทำนาดำก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์และแชร์เรื่องราวกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และถ้าใครอยากรู้ข้อมูลการทำนาดำเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของสยามคูโบต้าและเพจสยามคูโบต้าได้เลยนะครับ
เชื่อเถอะ ลองมาดำนาดู ทั้งดีทั้งรวย
โอ้ยเงินเหลือเยอะ confirm ครับผม เยี่ยม